สวัสดีครับพบกับผมช่องอิสระ channel ทาง YouTube มาชมคลิปนี้ครับท่านผู้ชมครับ นี่คือทางด่วนบ้านไอ้บอยนะครับ ไอ้บอยมันขึ้นจากศรีหนุวิล จะไปลงกรุงพนมเปญ ดูทางด่วนนะครับนี่ คลิปของมันประมาณหนึ่งนาที คือมีรถมันอยู่คันเดียวนะ <laughs> มีรถมันอยู่คันเดียวที่ขึ้นทางด่วนนะคันอื่นไม่มีเลยนะครับ คือ บ้านเขาอะ หรือเขาไม่ชอบขึ้นทางด่วน หรือยังไงก็ไม่รู้นะ ที่เห็นเห็นนะคือมีรถไอ้บอยอยู่คันเดียวนะครับ เนี่ยถ้าวิ่งกลางคืนนะครับ หลอนเลยนะครับ วิ่งอยู่คันเดียวนะ ถ้าเป็นผมเนี่ย ผมไม่กล้าวิ่งนะครับ หันหน้าหันหลังไม่มีเพื่อนร่วมทางนี่ หลอนเลยนะครับ กลัวครับกลัวผีหลอกนะครับ
Let's go กลับแล้วพวกมึงกูกลับแล้ว อ้าวมึงเปิดให้วะตะมกทิศตอนเราเซ็นเซอร์ไป น่เอ๊ะ นี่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  เนี่ย Easy Pass Easy Pass ใบไงใบยบ ไปสกกรรมเลิกนี่ นะสามวันสามคืนเลยพวกมึงนะ วันนี้ได้กลับสักที แม่งกว่าจะเสร็จ ขึ้นทางด่วนละ เจอกันที่พนมเปญ นะ โอเค បងប្អូនជួបគ្នានៅពេញស្អែក បាយបាយ។